โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้าน และเพราะฉะนั้นลูกจะต้องเพียรพยายามที่จะจดจำพ่อ เพื่อที่จะปรับปรุงอุปนิสัยของลูก คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรที่วางลูกลงนอนในหนทางของความไม่รู้ และความเสียหายอะไรที่ได้ทำให้เกิดขึ้นโดยสิ่งนั้น คำตอบ การพูดว่าระยะเวลาของแต่ละวงจรคือหนึ่งแสนปี เป็นสิ่งซึ่งวางทุกคนไว้ให้นอนหลับอยู่ในการนอนหลับของความไม่รู้ ผ่านสิ่งนี้ที่พวกเขานั้นได้สูญเสียดวงตาแห่งความรู้ พวกเขาพิจารณาบ้านว่าอยู่ห่างไกลมากๆ พวกเขามีอยู่ในสติปัญญาของพวกเขาว่า พวกเขาจะต้องเล่นบทบาทความสุขและความทุกข์ของพวกเขาที่นี่ หนึ่งแสนปี เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่ได้เพียรพยายามที่จะกลับมาบริสุทธิ์ ลูกลูกรู้ว่าบ้านเดี๋ยวนี้นั้นอยู่ใกล้มากๆ เราเดี๋ยวนี้จะต้องเพียรพยายามที่จะมาคามาธิ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะรับสถานะของนารายณ์จากมนุษย์ธรรมดาให้ศึกษาบทเรียนอันไม่มีขีดจำกัดนี้ด้วยกับพ่ออันไม่มีขีดจำกัดและก็ยังสอนคนอื่นด้วย ทำงานรับใช้ที่จะทำคนอื่นๆให้เป็นเหมือนกับตัวลูกเอง จุดที่สองให้เพียรพยายามที่จะเอาเส้นเชือกของการติดยึดและความโลภออกไป ปรับปรุงอุปนิสัยของลูกในหนทางที่ไม่มีวิญญาณปีศาจร้ายสามารถเข้ามาในตัวลูกได้ พรของบัพตดาสำหรับเรา ขอให้ลูกๆอยู่อย่างมีความสุข และมีโชค และสร้างโชคของคนอื่นๆโดยการอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงพระเจ้าและโชคของลูก จากอมฤตเวลาจนกระทั่งกลางคืน จงรู้สึกตัวถึงโชคชนิดที่แตกต่างกันของลูกๆ แล้วก็ร้องเพลงนี้อย่างต่อเนื่อง ว้าวโชคที่สูงส่งของฉัน ผู้ที่คงอยู่อย่างรู้สึกตัวของพระเจ้า และโชคของพวกเขาเท่านั้นสามารถที่จะสร้างโชคของคนอื่นๆได้ การอยู่อย่างเป็นบรามิน หมายถึงการเป็นผู้ที่มีโชคตลอดเวลา การมีโชคของความสุขตลอดเวลา ไม่มีใครมีความกล้าหาญที่จะลดความสุขของดวงญาณบรามินได้ บรามินแต่ละคนมีความสุข และมีโชคของความสุข มันเป็นไปไม่ได้สำหรับความสุขที่จะออกไปจากชีวิตของบรามิน ถ้าแม้นลูกออกจากร่างกายของลูก ความสุขของลูกไม่สามารถหายไปได้ คติพจน์ จงทิ้งชิงช้าของมายา แล้วก็แกว่งไกวอยู่ในชิงช้าของความสุขเหนือสัมผัสอยู่ตลอดเวลา อัจฉะ โอมชานติ